อยากมีลูกอ่ะ ก็คนมันมีลูกยากอ่ะ
รู้หรือไม่คะว่าการท่องเที่ยวเพื่อผู้มีบุตรยาก หรือการเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อรักษาภาวะมีบุตรยากโดยเฉพาะกำลังโตแรงมาก แถมยังมีแนวโน้มการเติบโตสูงถึง 14.2% ในช่วงปี 2562 ถึง 2570 คิดเป็นมูลค่ารวมราว 33,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2570
พี่ต้องบอกว่าพี่เริ่มทำ IVF ตอนอายุ 39 ใส่ตัวอ่อนรอบเดียวแล้วก็สำเร็จเลยค่ะ
ซึ่งการเติบโตเหล่านี้นี่เองค่ะ ที่ทำให้ผู้บริการด้าน IVF หรือการทำเด็กหลอดแก้ว อีกหนึ่งเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นตามไปด้วย ทั้งในไทยและทั่วโลก โดยเฉพาะผู้ให้บริการที่สามารถตอบโจทย์และมีอัตราความสำเร็จสูง หนึ่งในนั้นคือบริษัท Inspire IVF จำกัดมหาชน ที่กำลังจะเข้าตลาดหุ้นในชื่อย่อ IVF โดยในปี 2566 มีรายได้รวม 121 ล้านบาทกำไร 41 ล้านบาท หากเจาะลึกลงไปในรายได้ของ Inspire IVF โครงสร้างรายได้สำคัญมาจากกลุ่มธุรกิจรักษาผู้มีบุตรยาก 88.4% กลุ่มธุรกิจเวชศาสตร์ฟื้นฟูทั้งหมด 11.2% และรายได้จากบริการอื่น ๆ 0.4% โดยรายได้เหล่านี้นะคะมาจากกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติ 84% และกลุ่มลูกค้าชาวไทยอีก 16%แล้ว Inspire IVF ได้เปรียบอย่างไรในตลาดนี้ และยังมีโอกาสเติบโตได้อีกแค่ไหน ติดตามได้ใน Company Snapshot
จะเอาไหม ลูกอะ
เอาครับ
แน่นอนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันนะคะกับ IVF ชื่อเต็มคือ Inspire IVF ใช่ไหมคะพี่ตูนค่ะอยากให้พี่ตูนตอบคำถามแรกก่อนได้ไหมอะคือในมุมของนักลงทุนนะคะพี่ตูนหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะช่วงที่แบบธุรกิจ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
IVF เขาแบบว่ามาแรงๆเนี่ยมันหมดไปแล้วหรือเปล่ามันหมดเลขนั้นไปแล้วหรือเปล่าทำไม Inspire IVF ถึงเพิ่งมาเข้าตลาดช่วงนี้คะตลาดวายไปแล้วหรือยังสำหรับธุรกิจ
อืมอืม
IVF อะคะพี่ตูน
จริงๆแล้วพี่ยังมองว่าตลาด IVF เนี่ยเป็นตลาดเป็น megatrend ของโลกที่ยังจะมีการเติบโตอีกเยอะนะคะยังมี
อืม
demand อีกเยอะมากเลยเพราะว่าอย่างมูลค่าการท่องเที่ยวเชิญ IVF ของเราเนี่ยทั่วโลกเนี่ยอย่างปี
ค่ะ
70 เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตไปถึง 33,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
ซึ่งมากกว่า 1 ล้านล้านบาทไทยด้วยซ้ำนะคะอย่างประเทศไทยเนี่ยก็เป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญของต่างชาติที่จะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาทำลูกด้วยในคราวเดียวกันค่ะ
โหคืออันนี้เมื่อกี้ที่พี่ตูนพูดนี่คือท่องเที่ยวสำหรับผู้มีบุตรยาก
ใช่ค่ะ
คือเขามาเที่ยวด้วย
ได้ลูกด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็ได้ลูกด้วย นี่คือเป็นเทรนด์เลย
ใช่ค่ะ
ของทั่วโลก แล้วบ้านเราอ่ะมันมีจุดแข็งยังไงเพราะว่าจริงๆเราเห็นว่าโอ้โหต่างชาติเขาก็จะค่อนข้างให้ความนิยมใช่ไหมคะจุดแข็งของการเขาเรียกว่าการช่วยให้คนที่อยากมีลูกเนี่ยมีบุตรได้ง่ายขึ้นของบ้านเรามันอยู่ที่ตรงไหนบ้างอะคะ
ค่ะ จริงๆสำหรับ Inspire IVF นะคะก็มีหลายอย่างเลยเราก็อย่างของเราเนี่ยเราก็มีทีมแพทย์
อืม ค่ะ
เป็นศูนย์รวมความเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นเราคัดเลือกแล้วก็ใส่ใจในการคัดเลือกตั้งแต่คุณหมอนักวิทยาศาสตร์แล้วก็พยาบาล
อา อืม ค่ะ
ผู้ดูแลลูกค้าของเราเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องสามารถสื่อสารได้หลายภาษาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจในขั้นตอนในการบริการเราก็มีการใช้เทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
เพื่อเพิ่มอัตราความสำเร็จนอกจากนั้นน่ะก็เขาก็มั่นใจในมาตรฐานในการบริการของเราได้เพราะว่าเราเนี่ยก็มีการทำมาตรฐานทางสากลอย่างเช่น GHK COVID-19 ซึ่งเราเนี่ยได้เป็นที่2ของโลกเป็นมาตรฐานที่บอกว่าช่วงนั้นนะโควิดระบาดมากปี
ค่ะ อืม
64 ก็คือเป็นมาตรฐานที่บอกว่าศูนย์เราเนี่ยปลอดโควิดให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในการมารับบริการหรือมาตรฐาน
อืม อืม
AACI แล้วก็ ISO เนี่ยซึ่งเราเนี่ยได้รับเป็นรายแรกในเอเชียแปซิฟิกเป็นมาตรฐานของอเมริกานะคะก็คือหลักๆเนี่ยเราก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจในความปลอดภัยในการรับบริการและประสิทธิภาพในการรับบริการว่ามีทุกขั้นตอน
อืม อืม
ซึ่งอย่างปีนี้เราก็มีการทำมาตรฐานเพิ่มก็คือเป็นมาตรฐานของเยอรมันเรียกว่ามาตรฐาน TMOS นะคะมาตรฐานเนี่ยเราก็ได้เป็นที่1เป็นที่แรกของ Southeast Asia เป็นมาตรฐานที่บอกว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยให้การยอมรับ
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าที่เราเนี่ยเป็นที่ที่มีประสิทธิภาพในการรักษาให้มั่นใจในการมารับบริการว่ามีความปลอดภัยทุกขั้นตอนนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เทคโนโลยีในการช่วยการเจริญพันธุ์ของเราเนี่ยเราคิดว่าของเราเนี่ยก็ไม่แพ้ใครอย่างเช่นเทคนิคในการตรวจโครโมโซมของเราเนี่ย
ค่ะ
SNP array เนี่ยเป็นเทคนิคที่เรามีรายเดียวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการซึ่งเราเนี่ยก็ตรวจได้อย่างละเอียดเป็นการตรวจทั้งการจัดเรียงตัวของโครโมโซมแล้วก็จำนวนของโครโมโซมทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำมากค่ะก็จะตรวจประมาณ
อืม
700,000 marker ในโครโมโซม
อืม
ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยค่อนข้างแม่นยำ
แล้วนอกเหนือจากตัวเทคโนโลยีที่เมื่อสักครู่พี่ตุลเล่าให้ฟังไปอะค่ะเรายังมีเทคโนโลยีอะไรที่สร้างความแตกต่างให้กับทาง Inspire IVF อีกไหมคะ
เราก็มีตู้เพาะเลี้ยงตัวอ่อนนะคะเขาเรียกว่า
อา
Embryoscope Plus นะคะเป็นตู้เพาะเลี้ยงตัวอ่อนระบบ
อา
AI นะคะเป็นระบบปิดที่เราสามารถติดตามการเจริญเติบโตของตัวอ่อนได้ตลอดเวลาก็คือมีการถ่ายภาพไว้ทุก
อืม
10 นาที และนอกนั้นก็ยังมีโปรแกรม
โอ้
AIDA Score เป็นโปรแกรม AI ที่ดูคุณภาพของตัวอ่อนด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วว่าเครื่องนี้คาดว่าน่าจะมีไม่เกิน
อ๋อ
5 ที่ในกรุงเทพในคลินิก IVF เฉพาะทางนะคะที่ใช้เครื่องนี้ในการเลี้ยงตัวอ่อนค่ะ
อืม ว้าวเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่ง เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์นะคะ
ค่ะ
pain point ของคุณพ่อคุณแม่ที่เขาก็อยากจะรู้ในทุก
ค่ะ
step ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะตัวอ่อนเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ พัฒนาเติบโตไปถึงไหนแล้วค่ะ
พัฒนาการแบบไหน
ค่ะ
ตอนนี้สมบูรณ์ไหม แล้วเดี๋ยวจะใส่เข้ามาเป็นยังไง
ค่ะ
มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้สื่อสารให้ลูกค้าได้รับทราบด้วยนะคะซึ่งอย่างที่พี่ตูนบอกเลยว่ามีไม่กี่ที่ในประเทศไทยตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าจะให้พี่ตูนสรุปว่าเหมือนจุดแข็งสำคัญของเรากลยุทธ์สำคัญของเราที่เราอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าการที่ตัดสินใจเดินมาที่
อืม
Inspire IVF เนี่ย เป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะจุดแข็งและจุดยืนของเราเนี่ยก็คือ
อืม
simplicity in every step ก็คือ
อืม
เราอะทำให้ความฝันในการมีลูกเป็นเรื่องง่ายแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะคะ
อืม
โดยเราก็ประกอบด้วย3แนวคิดโดยใช้ smarter in every step
อืม
ก็คือเราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มอัตราความสำเร็จของเราก็อย่างเช่นเราใช้ตู้เพาะเลี้ยงตัวอ่อนแบบ EmbryoScope Plus หรือว่าการเทคนิคในการตรวจโครโมโซมนะคะแบบ SNP Array นอกจากนั้นน่ะเราก็ใส่ใจในการสร้างมาตรฐานของเราทำให้เห็นอัตราความสำเร็จเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดนะคะ Trusted in every step ก็คือการที่เราใส่ใจในการคัดเลือกทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนักวิทยาศาสตร์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูแลลูกค้านะคะที่สามารถสื่อสารในหลายภาษาและมีประสบการณ์ในการดูแลลูกค้าเราเนี่ยมีการส่งพนักงานของเราทีมงานของเราไปอบรมทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อเพิ่มพูนความรู้ต่อมาก็เป็นจุดสำคัญเลยเป็นไฮไลท์ของเราคือ
อืม
caring in every step เราเนี่ยดูแลลูกค้าของเราเหมือนคนในครอบครัวดูแลดุจญาติมิตรให้เขารู้สึกอุ่นใจและประทับใจในการมารับบริการกับเราค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแบบฉายภาพให้คุณผู้ชมเข้าใจไปพร้อมกันเนาะก็คือว่าเวลาที่สมมุติว่าเป็นคู่แต่งงานบอกว่าอยากจะมาเอาภาษาทั่วไปคือมาทำลูก
ได้ค่ะ ค่ะมาทำลูกละกัน
<laughs> นะคะอยากมามีบุตรใช่ไหมเขาก็ต้องมาวางแผนก่อน
ค่ะง่ายๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะกับทางอย่างสมมติเดินมาที่ Inspire IVF
อ่า ใช่ค่ะ
เราทำอะไรให้เขาบ้างที่บอกว่าเราช่วยเขาวางแผนแล้วก็แสดงว่าเราต้องมีธุรกิจอะไรรองรับบ้างมีห้องแลบเจอคุณหมอเก็บไข่หรือขั้นตอนมันเป็นยังไงคะปกติตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็คือขั้นตอนตอนแรกเลยเนี่ยเขาก็จะจูงมือกันเข้ามาปุ๊บปรึกษาคุณหมอ
ค่ะ
pain point ว่ามีอะไรมีปัญหาสุขภาพอะไรทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืมอืม
ก็มีการตรวจสุขภาพแล้วคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าควรจะเลือกวิธีไหนที่เหมาะสมในการรักษาคู่สมรสในแต่ละรายนะคะแล้วพอเราได้ วิธีแล้วเนี่ยเราก็จะมีการนัดแล้วว่าคุณผู้หญิงต้องไปเตรียมความพร้อมยังไงคุณผู้ชายเตรียมความพร้อมยังไงเพื่อให้ได้วัตถุดิบที่ดีก็คือไข่กับสเปิร์มที่ดีคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องไปเตรียมอย่างเช่นอาจจะมีการออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอมีการเสริมทางด้านวิตามินเพื่อให้ไข่เนี่ยมันได้ที่สมบูรณ์นะคะส่วนสเปิร์มเนี่ยก็มีการเตรียมแล้วก็จะมีโปรโตคอลให้เตรียมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการกระตุ้นไข่เก็บไข่แล้วก็ผสมเป็นตัวอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จะดูแลทั้งกระบวนการเลย
ใช่ค่ะภายในของเราหมดเลยค่ะ
ซึ่งเรามีห้องแลบเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะเราก็มี
ที่เราบอกว่าเป็นเทคนิคเฉพาะของเราที่เดียวในประเทศไทย
ใช่ค่ะเราก็มีห้องแลบทางเพาะเลี้ยงตัวอ่อนแล้วก็ห้องแลบทางพันธุกรรมนะคะของเราภายในเลยค่ะ
อย่างนี้คือ เราก็จะมีทีมทั้งนักวิทยาศาสตร์แล้วก็คุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญของเราอยู่ที่ศูนย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นประจำอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ทางพันธุศาสตร์ด้วยค่ะที่ร่วมงานกับเราเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
เป็นประจำอยู่แล้ว ค่ะ ขอขยายความตัวที่เป็นห้องแลบนิดนึงค่ะว่าที่บอกว่า
ค่ะ
เราจะสามารถตรวจโครโมโซมได้นะคะก็คือ
ค่ะใช่ค่ะ
จังหวะที่ก่อนจะเอาไข่กลับไป
ก็คือ
ฝังถูกไหมคะอันนี้ทีน่าเข้าใจถูกไหม
อย่างนี้เดี๋ยวพี่อธิบายง่ายๆก็คือพอเราได้วัตถุดิบแล้วอะไข่กับสเปิร์มแล้วเป็นของผู้หญิงกับผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะเลือกสเปิร์มตัวหนึ่งที่มองแล้วว่าแข็งแรงฉีดเข้าไปในเซลล์ไข่
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นตัวอ่อนแล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนไปเรื่อยๆประมาณ 5-6 วันเพื่อให้เป็นตัวอ่อนที่สมบูรณ์นะคะพอเราได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยเราก็จะตัดชิ้นเนื้อเล็กๆหรือเรียกว่าการไบออปซี่นะคะตรงรกเพื่อที่จะไปตรวจว่าน้องเนี่ยสมบูรณ์ทางโครโมโซมหรือเปล่าพอเราไปตรวจปุ๊บเราจะรู้ว่าตัวอ่อนเนี่ยสมบูรณ์หรือเปล่าก่อนที่เราจะย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกอะค่ะ
ค่ะ พอยต์นี้คือเลยจะเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจนี้ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะมีห้องแลบของตัวเองมีเทคโนโลยีในการตรวจโครโมโซมของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราทำมานานหรือยังคะ
เทคนิคเนี้ยเราทำตั้งแต่เปิดคลินิกแล้วนะคะก็คือคลินิกเราเนี่ยเปิดตั้งแต่ปี61
ค่ะ
ใช่เราก็ใช้เทคนิคนี้มาตลอด
อัตราความสำเร็จนะคะของการที่ทำให้คู่สมรสเดินมาหาเราแล้วเขาแฮปปี้กับผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อัตราความสำเร็จของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในทุกปีอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 76% นะคะซึ่งมากกว่าอัตราความสำเร็จเฉลี่ยของอุตสาหกรรม IVF ในประเทศไทยนะคะที่อยู่ประมาณที่ 48% ค่ะ
โอ้ โอ้มากกว่าเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะคะ เรียกว่า4คนเดินเข้ามาเนี่ย3คนน่าจะแบบแฮปปี้กับผลลัพธ์
เราก็พยายามทุกวิถีทางนะคะที่ทำให้การมีลูกของลูกค้าเป็นเรื่องง่ายแล้วเป็นได้จริงค่ะ
อยากรู้นิดนึงค่ะนี้เป็นขอความรู้แล้วกันนะคะว่าและอัตราความสำเร็จของการที่จะทำให้ลูกค้าสมหวัง แล้วก็มีบุตรได้มันมาจากไหนบ้างอะคะพี่
ต้องบอกว่ามันเป็นหลายปัจจัยมารวมกันนะคะไม่ว่าทีมแพทย์เนี่ยก็ประมาณ 40%
ค่ะ
ส่วนห้องแลบเนี่ยก็จะมีส่วนในความสำเร็จประมาณ 60% ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วก็คือหลายๆส่วนรวมกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือคุณหมอก็ต้องมีความเชี่ยวชาญนะคะแต่ว่าถ้าเลือกสเปิร์มหรือไข่ที่มันไม่
ใช่ค่ะ
match นะหรือว่าตรวจโครโมโซมไม่แข็งแรงสมบูรณ์พอมันก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ เป็นประกอบรวมเลยค่ะของ
ซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญทั้งสองขาเลยนะคะที่พร้อมจะบริการลูกค้าแต่ทีนี้พอพูดถึงกลุ่มลูกค้ากันบ้างค่ะแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่ตัดสินใจเดินมาหา
ค่ะ ค่ะ
Inspire IVF เนี่ยเป็นกลุ่มไหน ประเทศไหนต่างชาติคนไทยสัดส่วนเป็นยังไงบ้างคะพี่ตูน
ของเราเนี่ยกลุ่มลูกค้าเรา 80% นะคะมาจากต่างชาติ
อืม อืม
ก็อย่างเช่นอินเดียเวียดนามออสเตรเลียจีนแล้วก็ประเทศทางตะวันออกกลางนะคะแล้วก็มี
อ๋อ
20% เป็นลูกค้าคนไทยค่ะ
อา
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนลูกค้าคนไทยเนี่ยของเราตั้งแต่ปี 64 เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกปีค่ะ
อืมแล้วส่วนใหญ่เขารู้จักเรายังไงเอากลุ่มลูกค้าต่างชาติก่อนที่เป็นลูกค้าหลักของเราแล้วเขาก็อยู่ไกลอะแล้วเขามารู้จัก Inspire IVF ได้ยังไงคะ
เอาต่างชาติก่อนค่ะ <laughs> จริงๆเราต้องบอกว่าเรามีพันธมิตรที่ดีแล้วเราก็มีการไปทำการตลาด
อืม ค่ะ
ทั้งออนไลน์ออฟไลน์กับประเทศต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะเขาก็เลยรู้จักเราพร้อมทั้งที่เราเนี่ยมีการสร้างแบรนด์
อา
awareness ทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่า
อืม
มารับบริการกับเราเนี่ยจะได้คุณภาพคุ้มค่าแล้วก็ครบวงจรตามมาตรฐานสากลค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็คือเรามีการทำตลาดอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะในกลุ่มประเทศเหล่านี้
ใช่ค่ะอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มตะวันออกกลางด้วยที่ฟังดูแล้วก็ดูจะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ ซึ่งลูกค้าคนไทยนี้เราเติบโตจากไหนคะลักษณะก็คือปากต่อปากหรือว่าเป็นแบบไหนคะพี่ตูน
ใช่ค่ะก็คือมีสองส่วนก็คือเราก็ทำ marketing นี่แหละทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะแล้วก็คนที่ได้ลูกจากเราไปเนี่ยเขาก็ไปบอกเพื่อนๆบอกใครเป็นเหมือน
อืม อา อา อา
word of mouth ของเขาเองแล้วเขาก็จะพากันมาเองเขาก็จะบอกว่าเออทำที่นี่สิแล้วก็
ค่ะ อืมๆอา
มีโอกาสที่จะสำเร็จค่ะ
อาแล้วโอกาสการเติบโตของกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ล่ะคะจะยังมีอีกมากขนาดไหนเท่าที่เรามองไปแนวโน้ม trend ของกลุ่มลูกค้าที่เราจะขยายไปถึงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือจะเติบโตจากทาง New Market ก็คือเราจะขยายฐานลูกค้าไปยังต่างประเทศนะคะ
ค่ะ อืม
โดยร่วมมือหรือว่าลงทุนด้วยตัวเองในการขยายสาขาไปต่างประเทศนะคะ ตอนนี้เราก็มีการศึกษาการร่วมลงทุนระหว่างกันอยู่นะคะ
อืมอืม
ก็เราก็ศึกษาไปเกือบปีละ
ค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถเห็น Inspire IVF อาจจะไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทย
แน่นอนค่ะ
ก็จะไปขยายสาขาไปให้ใกล้กับกลุ่มลูกค้านะคะที่เราเห็นว่าเป็นตลาดที่มีโอกาสเติบโต
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พอจะบอกเป็นพื้นที่ได้ไหมคะว่าที่เราศึกษาอยู่นี่อยู่ในกลุ่มทวีปไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆก็มีศึกษาอยู่2โครงการนะคะในทวีปเอเชียตะวันออกกลางแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ค่ะ อืมโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เห็นเนาะว่าเทรนด์นี้เนี่ยที่บอกเนาะว่าคนก็อยากจะมีลูกคนที่อยากมีลูกก็อยากมีเนาะแล้วก็มียากขึ้นด้วยบริบทของ
อืมขอบคุณค่ะ ก็อยากมี <laughs> ใช่ค่ะจริง
ทั้งเรื่องของสังคมอายุอะไรก็ตามเนี่ยนะคะแล้วก็อาหารการกินความเครียดใช่ไหมคะแต่เขาก็ยังอยากมีแล้วนอกเหนือจากเรื่องของเทคโนโลยีที่เรามีล่ะคะถ้าพูดถึงเรื่องของราคา
อ๋อ ค่ะ
range ราคากันบ้างคือเราแตกต่างจากผู้เล่นอื่นๆในอุตสาหกรรมนี้ยังไงบ้างถ้าพูดถึงผู้เล่นที่เทียบเคียงกันในประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะ คือจริงๆราคาเนี่ยก็เป็นราคาที่เราสามารถแข่งขันได้นะคะแต่ว่า
อืม
ตามที่นโยบายของเราเลยเนี่ยเราก็จะไม่ได้เน้นการแข่งขันทางด้านราคา เพราะว่าเราคิดว่าหัวใจในการทำ IVF เนี่ยคืออัตราความสำเร็จมากกว่า
อืม
เราจะเน้นที่คุณภาพในการรักษาและผลลัพธ์ในการรักษา
อืม
มากกว่าค่ะ
ถ้าถามถึงเรื่องของวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าการแข่งขันมันก็ดุเดือดมากขึ้นนะคะกลยุทธ์ที่เราจะใช้ในการสร้างการเติบโตต่อไปสำหรับทาง
ค่ะ ค่ะ
Inspire IVF เองเนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราจะเดินหน้าในการสร้างการเติบโตไปในทิศทางไหนยังไงบ้างคะ
ส่วนในกลยุทธ์ในการเติบโตเนี่ยเรามองว่าเราก็จะเติบโตทั้งในส่วนศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากแล้วก็
อืม
การบริการทางด้าน wellness นะคะโดยอาจจะเป็นการร่วมทุนหรือว่าการลงทุนกับพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศที่เติบโตต่อไปค่ะ
อืม อืมอันนี้น่าสนใจแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแค่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากใช่ไหมคะแต่ว่า wellness อาจจะยังไม่ได้แยกออกมาหรือว่ายังไงคะ
ต้องบอกว่า wellness เนี่ยเราเริ่มทำตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วค่ะก็คือทำภายในพื้นที่ IVF เลยค่ะ
ค่ะ
ใช้ Facility เหมือนกันเดิมเหมือนกันหมดเลยค่ะไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม อืมทำอะไรบ้างอะคะ
ก็คือสิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่ก็ทำในการกรองเลือด DFPP นะคะเป็นการกรองเลือดทำให้สุขภาพโดยรวมเนี่ยดีขึ้น
อา อืม อืม
แล้วก็มีการให้วิตามิน
ค่ะ
ที่ลูกค้าแต่ละคนค่ะใช่
แล้วส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการด้าน wellness ก็คือคุณแม่ที่ plan จะมามีน้องอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าจริงๆก็เป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ที่เราเปิดตลาดใหม่เลยอะคะ
ก็คือตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือเป็นกลุ่ม IVF ก่อนเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าสุขภาพโดยรวมนะคะมันดี
ค่ะ อืม
ไข่กับสเปิร์มก็ต้องดีตามไปด้วย
อา
เริ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าทางด้าน IVF แต่ตอนนี้ก็เรามีการขยายฐานลูกค้าก็เป็นกลุ่มที่ใส่ใจในสุขภาพมากขึ้นค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วไม่ได้ต้องมาทำลูกอย่างเดียวนะมา Inspire IVF ตอนนี้
ใช่ค่ะ <laughs> สุขภาพดีด้วยค่ะ
เอามารักษาสุขภาพแบบองค์รวมนะคะด้วยบริการแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
New S Curve ที่เราอยากจะพุ่งเป้าไปล่ะคะตัวไหนที่เราอยากจะหรือธุรกิจด้านไหนหรือการเติบโตในแกนไหนที่เราตั้งใจว่าอันนี้แหละจะสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดให้กับ
ค่ะ
Inspire IVF ค่ะ
ที่พี่มองไว้เนี่ยก็จะเป็นทั้ง New Market กับ New Service นะคะ
ค่ะ อืม
New Market ก็คือเราก็บอกอยู่แล้วว่าเราก็จะขยายสาขาไปในทั้งในและต่างประเทศนะคะมันก็จะมีการเติบโตมากขึ้นส่วน
อืม
New Service ของเราเนี่ยเราก็จะมีการให้บริการเพิ่มเติมทางด้าน Wellness เพิ่มเติมนะคะเพื่อเป็นการขยายฐานลูกค้าในกลุ่มที่กว้างมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ทั้งสองอย่างเลยก็คือทั้งขยายตลาดใหม่แล้วก็ขยาย
ค่ะ ค่ะ
service ใหม่ๆนะคะไป tap กับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆที่จะมีเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด
มีหนึ่งสาขาค่ะใช่ค่ะ
มี 1 สาขาอยู่ที่เพลินจิต
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าเป้าหมายที่เราจะขยายไปอย่างที่พี่ตูนบอกว่าทั้งในและต่างประเทศเนี่ยอันนี้เรามี capability มากน้อยขนาดไหนที่เราจะไปคะแล้วก็เรามีการวางเป้าหมายไหมว่า step ของการขยายจะเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วสำหรับในการขยายสาขานะคะในต่างประเทศเนี่ย
อืม
เราก็วางไว้เพราะว่าเราก็มีการศึกษามาสักพักแล้วเราวางไว้เนี่ยปีหน้าจะต้องเห็นสาขาเราที่ต่างประเทศค่ะ
ค่ะ
ใช่มีการเติบโตที่ต่างประเทศมีการ operate
อา
แล้วก็ โดยเราใช้ต้นแบบก็คือสาขาเนี้ยเป็น prototype ที่ดีในการเจริญเติบโตต่อไปค่ะ
ค่ะ อา อืม อืมแล้วอย่างเรื่องของคุณหมอนักวิทยาศาสตร์ห้องแล็บแล้วเขาจะเดินทางไปต่างประเทศรักษาคุณภาพยังไงคะ
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยเป็นปัจจัยพี่จะให้ความสำคัญกับ Human Resource อันดับแรกเลยว่าเขาพร้อมจะไปกับเราหรือเปล่า
อืม อืม
ซึ่งอันตรงเนี้ยจากการที่พูดคุยแล้วเนี่ยตรงเนี้ยไม่น่ามีปัญหา
อืม
ทุกคนก็ยินดีที่จะไปนะคะ
อานั่นหมายความว่าจะเป็นการนำคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญจากเมืองไทยไปให้บริการ
ใช่ค่ะบางส่วนค่ะใช่ค่ะ
อา เราก็ไปอาจจะไปทำ training นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
พัฒนาบุคลากรฝั่งนั้นขึ้นมาประกอบควบคู่กันไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วสาขาในเมืองไทยล่ะคะ
สาขาในเมืองไทยเนี่ยเราก็ยังเปิดเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า
อืม
capacity ของเมืองไทยเนี่ยในสาขาของเราเนี่ยยังมีอีกเยอะยังรองรับได้อีกเยอะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึง
อื ม
50%
อ๋อ
หมายความว่าเราเนี่ยยังรองรับลูกค้าได้มากขึ้น
ค่ะ
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุน facility เพิ่มเติมค่ะ
อืมโอเคเพราะฉะนั้นอีก way หนึ่งก็คือการขยายหาลูกค้ามาเติมนะคะให้ใช้
ใช่ค่ะ
Facility ที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยแหละพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะรองรับกับการเติบโตตรงนี้ แน่นอนค่ะว่า Inspire IVF เนี่ยก็ กำลังจะเดินหน้านะคะเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
อืม ค่ะ
วัตถุประสงค์หลักๆของการเข้าตลาดคืออะไรบ้างคะเราอยากจะนำเงินระดมทุนที่ได้เนี่ยไปใช้ในการต่อยอดการเติบโตในมุมไหนยังไงบ้างคะพี่ตูน
วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยเราก็นำเงินบางส่วนหลังจาก IPO นะคะไปขยายฐานก็คือขยายสาขาของเราเนี่ยนะคะทั้งในและต่างประเทศโดยอาจจะเป็นการร่วมลงทุนหรือลงทุนการร่วมลงทุนกับพันธมิตรก็อาจจะเป็นเช่นคลินิกที่เปิดอยู่แล้วนะคะหรืออาจจะเป็น
อืม
กลุ่ม specialist ทางด้าน IVF ที่ต้องการเงิน
อืม ค่ะ
มาเปิดคลินิกหรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลหรือ healthcare ที่ต้องการที่จะเปิดคลินิกกับเรานะคะเปิดศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากกับเรานะคะร่วมกับเรา
อืม
นอกจากนี้เราก็ยังนึกถึงการ พัฒนาในต่อยอดทางธุรกิจอย่างเช่นธุรกิจทาง wellness นะคะใช่ค่ะ
อืมก็คือจะนำเงินระดมทุนที่ได้เนี่ยแหละมาขยายทั้งเรื่องของสาขาแล้วก็พร้อมไปลงทุนเปิดทุก option ในการร่วมลงทุนกับผู้เชี่ยวชาญก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ขยายตัวของธุรกิจใหม่อย่างตัวของ Wellness ด้วยแต่ทีนี้ทั้งหมดเนี้ยค่ะถ้าเรามองในเชิงของโอกาสในการเติบโตทางรายได้ของเราล่ะคะถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะคะ
ค่ะ อืม
มันจะคิดกลับมาเป็นการเติบโตของรายได้จากฐานของปี66แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เป็นภาพประมาณไหนบ้างคะ
พี่มองว่าอีกเยอะนะคะ
อืม
เพราะว่าในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็มีการทำการตลาดต่างประเทศนะคะในปีนี้ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ถ้าไม่นับที่เราจะไปเปิดสาขาเนี่ยในตัวสาขาหลักเองเนี่ยก็มีการบริการที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นทางด้าน
อืม
wellness มันก็จะทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ ถ้าเรามองในเชิงของการแข่งขันแล้วอะ
ค่ะ
แน่นอนว่าธุรกิจ เกี่ยวกับ IVF ในบ้านเราก็ต้องบอกว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความแข็งแรงก็คือประเทศไทยเนี่ยได้
อืม อืม
รับชื่อเสียงนะคะเราก็ได้รับความไว้วางใจในเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์แบบนี้อยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็เลยมีผู้เล่นหลายรายที่อยู่ในตลาดนี้นะคะเรามีวิธีในการบริหารจัดการส่วนที่เหลือที่เข้ามาแล้วอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จก็คืออีก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไงเราบริหารจัดการความเสี่ยงตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 พี่ต้องบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ทำใช้บริการด้วยตัวเองละกัน
อืม อ๋อ
พี่เนี่ยก็รู้ทุกขั้นตอนแล้วก็ไม่ว่าจะเก็บไข่ย้ายตัวอ่อนหรือการ
ค่ะ
ทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคาดหวัง
อืม
มันกลัวว่าโอ๊ยจะเฟลไหมจะไม่สำเร็จไหมอันเนี้ยเป็น
ค่ะ อา
pain point ที่พี่เนี่ยรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าพี่รับบริการมาจริงเพราะฉะนั้นบริษัทเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆในการที่เราจะมีเจ้าหน้าที่
อืม
ดูแลลูกค้านะคะที่สามารถสื่อสารได้หลายภาษาแล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดเหมือนญาติมิตรเหมือนคนในครอบครัวเพราะว่าต้องบอกว่าธุรกิจเนี้ย
ค่ะ อืม
เขาต้องการกำลังใจ
อืม
กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้สำเร็จ
ค่ะ อา
ความเครียดที่มันน้อยลงมันคือส่วนสำคัญที่ทำให้สำเร็จเพราะเขาว่ามีสุขภาพที่โอเคอยู่แล้วเขาต้องการกำลังใจแล้วก็เดินเคียงข้างกับเขาให้เขารู้สึกอุ่นใจแล้วประทับใจในบริการของเรานะคะ
อา อืมๆๆ อืม อืมโอเค
คือเราก็พยายามปิดความเสี่ยงในทุกอย่างเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์
อืม
ด้วยกันก็คือทำให้การมีลูกของลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องง่ายแล้วก็เป็นเรื่องจริงค่ะ
อืมโอ้โฮชัดเจนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอะอย่างที่ฟังที่พี่ตูนเล่าก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เป็นเรื่องของความคาดหวังของผู้เข้ารับบริการอยู่แล้วใช่ไหมคะทุก
อืม อืม ใช่ เรามีความรู้สึกร่วมกับเขาเพราะอย่างทุกเคสหรือทุกคนเนี่ย
ค่ะ
พี่อยู่ที่ทำงานทุกวันเขาจะเจอพี่แค่กำลังใจบอกว่าเอ้ยยูไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องได้ดีกว่าเดิมหรือยูไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดนะกลับไปพักผ่อนเท่านั้นแหละมันคือแบบว่ามันคือกำลังใจจริงๆที่ลูกค้าเขาจะรู้สึกว่า
อา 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 เออ เนาะ
happy อุ่นใจแล้วก็ประทับใจในบริการของเราค่ะ
อืม อาซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เรามีพร้อมแล้วเรื่องของมาตรฐานเราก็ให้ความสำคัญมากๆเพราะว่ามันก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เพิ่มความมั่นใจ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าต่างชาติเป็นมาตรฐานสากลเลยค่ะ
ให้กับผู้เข้ารับบริการ ใช่ไหมคะ อาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องบริหารความคาดหวังของลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะ
คือมีการสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมาว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรเราคุณกำลังจะเจออะไรตรงนี้จะได้ตรงนี้จะไม่ได้นะใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่คือเราจะมีการประเมินสถานการณ์ร่วมกับลูกค้าอยู่ตลอด
ค่ะ
ว่าโอเควันนี้มันประมาณนี้นะไข่มันได้ประมาณนี้นะ
อืม อืมอืม
เราจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายนั้น
อืม
หรือเราจะต้องมีวิธีการยังไงคือลูกค้าเนี่ยจะรู้สถานการณ์ที่เป็นจริงในตัวเขาอยู่ตลอด
โอเคซึ่งนี่ก็เป็นวิธีในการบริหารจัดการนะคะในเชิงของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความท้าทายต่างๆในธุรกิจนี้ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของธุรกิจนี้ที่
ใช่ค่ะ
ทุกๆที่ต้องเจอแต่แค่ว่าใครจะบริหารจัดการได้ดีที่สุดใครจะส่งมอบประสบการณ์การให้บริการกับลูกค้าที่ดีที่สุดแล้วก็มั่นใจที่สุดได้ซึ่ง
ใช่ ค่ะ
Inspire IVF ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะคะ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเราได้ยินข่าวเรื่องของพรบอุ้มบุญค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจริงๆในหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือสำหรับคนที่ไม่อยากจะตั้งครรภ์ด้วยตัวเองหรืออาจจะมีเงื่อนไขที่ไม่สามารถตั้งครรภ์ด้วยตัวเองได้แล้วก็จะต้องไปให้คนอื่นตั้งครรภ์แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งมุมเนี้ยหลายคนก็มองว่าโหถ้าสมมติว่ามันเกิดผ่านขึ้นมาในประเทศไทยนะมันจะเป็นโอกาสอีกมหาศาลเลยของธุรกิจที่เกี่ยวกับ IVF หรือเปล่าพี่ตูนมองเรื่องนี้ยังไงแล้วโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจริงเราเตรียมพร้อมในการรับมือกับโอกาสนี้ได้มากน้อยขนาดไหนหรือมันมีความท้าทายอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
ค่ะ พี่อะได้ยินกฎหมายเนี้ยมานานแล้วว่าจะมีการ
ค่ะ
open แต่ว่าอย่างเป็นทางการตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการแก้กฎหมายนะคะก็สำหรับอุ้มบุญเนี่ยเขาก็ยังให้แค่คนไทย
ค่ะ
ที่ต้องได้รับการอนุมัติในการทำได้แต่ถ้ากฎหมายเนี่ยผ่านขึ้นมาจริงๆที่มีการอนุญาตให้ต่างชาติสามารถทำได้เนี่ย demand จะไหลเข้ามาในเมืองไทยอีกเยอะแล้วผู้เล่นทุกรายทุกบริษัทที่เกี่ยวกับ IVF จะได้รับผลดีค่ะพี่เชื่อแบบนั้นค่ะ
demand ที่บอกว่าจะไหลเข้ามาอีกเยอะเพราะอะไรคะเพราะว่าพี่ตูนเห็นว่าคือมีทั้งการสอบถามเข้ามาแล้ว
อืม ใช่ค่ะมีการสอบถามเข้ามาเราก็จะต้องแจ้งไปว่าปัจจุบันกฎหมายเราเนี่ยยังไม่สามารถทำได้เขาก็บอกว่าโอเคงั้นฉันจะต้องไปทำที่ประเทศที่กฎหมายเขาอนุญาตอย่างเงี้ยค่ะ
ทำ ทั้งที่เขาอยากมาบ้านเรานะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของ service เรื่องของเทคโนโลยีการดูแลรวมไปถึงก็เข้าใจแหละเพราะว่าจริงๆคนไทยเรามีเรื่องของ
ค่ะ
hospitality การดูแลลูกเขาก็สบายใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้ากฎหมายนี้ผ่านมาก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากและอย่างของศูนย์ของเราเนี่ยก็มี capacity ที่เหลืออยู่แล้ว
ค่ะ
ยังไงเราก็สามารถรองรับลูกค้าได้มากขึ้นอยู่แล้วเรามีการเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้อยู่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเรามองไปในอนาคตข้างหน้าล่ะค่ะนอกเหนือจากเรื่องนี้เนาะซึ่ง
ค่ะ
อันนี้เราเป็นปัจจัยที่ control ไม่ได้นะคะแต่ถ้ามาเราก็พร้อมที่จะ
<laughs> ใช่ค่ะพร้อมค่ะ
รับการเติบโตตรงนี้เนาะแต่ว่าในเชิงของตัวธุรกิจของ Inspire IVF เองมองไปใน 3-5 ปีข้างหน้าหลังจากนี้ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะที่พี่ตูนก็เป็นแม่ทัพคนสำคัญของทาง
อืม
Inspire IVF นะคะพี่ตูนอยากเห็นภาพของ Inspire IVF เป็นธุรกิจ IVF รูปแบบไหนหรือว่าเรามี role model ไหมว่าเราอยากจะเป็นเหมือนใครที่
อืม
มีการเติบโตที่เป็นอย่างที่เราคิดไว้อะค่ะ
ภาพที่พี่เห็นเนี่ยพี่เห็นว่าพี่เนี่ยเป็นบริษัท IVF ที่เป็นบริษัทที่มีคุณภาพและเป็นบริษัทที่ดีเป็นบริษัทของคนไทยในเวทีโลก
ม
เพราะพี่คิดว่าเราเนี่ยจะไปต่างประเทศอยู่แล้วอะเรามีความพร้อมทั้งคุณภาพในการรักษาการบริการที่ดี
ค่ะ
เทคโนโลยีที่ดีอัตราความสำเร็จที่สูงพี่ว่าเราก็พร้อมตรงนั้นนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งจริงแล้วเราคิดว่าเราเป็น growth company
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีการเติบโตทั้ง organic และ inorganic ทำให้มีการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ
อืม อืมโอเค keyword สำคัญคือจะเป็นธุรกิจ IVF ของไทยที่โดดเด่นได้ในเวทีโลกนะคะซึ่งตอนนี้เราทำแล้วด้วยเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
on process แล้วด้วยในเรื่องนี้แล้วก็เชื่อว่าการเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นั้นถือว่าเป็นก้าวย่างสำคัญนะคะที่จะเป็น springboard ที่ทำให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
Inspire IVF นั้นสามารถเติบโตได้อย่างที่คิดไว้หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะตลาดวายแล้วหรือเปล่าสำหรับ IVF นะคะวันนี้ฟังที่พี่ตูนมาเล่าให้ฟังก็ต้องบอกว่าโหโอกาสมันยังมีเยอะมากไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่ามันคือโอกาสในเวทีโลกในต่างประเทศนะคะซึ่งต้องบอกว่าประเทศไทยเราได้เปรียบในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วมาร่วมเป็นกำลังใจนะคะให้กับ
ค่ะ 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 โอ้
บริษัทคนไทยนะคะในการที่จะพาเอาทั้งเทคโนโลยีแล้วก็การบริการนะคะทางการแพทย์ของไทยในเรื่องของ
ค่ะ
IVF เนี่ยไปให้ ลูกค้าต่างชาติได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบนี้กันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ตูนมากๆเลยที่สละเวลามาคุยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ